ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่านพีระวิทย์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมกับผมได้รับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านตำบลเขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีว่าการก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลข3034เส้นหน้าพระลานบ้านครัวใช้งบประมาณกว่า44ล้านบาทจะสิ้นสุดสัญญาลงในวันนี้คือ11พฤศจิกายน 2563 การก่อสร้างล่าช้าเกิดอันตรายจากการก่อสร้างโดยเฉพาะช่วงกม.ที่4ถึงกม.ที่6มีจุดอันตรายไม่มีสัญลักษณ์บ่งบอกทางต่างระดับบริเวณสามแยกวัดซับบอนตำบลเขาวงเกิดอุบัติเหตุแทบจะทุกวันเพราะเป็นทางลงเนินเป็นแหล่งชุมชนจนถึงขั้นเสียชีวิตก็มีการทำทางจนระบบไฟฟ้าข้างทางเสียหายไฟดูดคนงานและประชาชนจนเสียชีวิตผู้ที่สัญจรไปมาไม่ชำนาญเส้นทางก็เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนตกหลุมตกบ่อตกทางต่างระดับจึงอยากให้แขวงทางหลวงสระบุรีได้เร่งตรวจสอบกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสระบุรีวณิชากรซึ่งเป็นผู้รับจ้างอย่างเข้มงวดในกรณีสิ้นสุดสัญญา แต่งานไม่แล้วเสร็จและระหว่างการดำเนินการต่อให้มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุเพื่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตำบลเขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีตลอดจนผู้ใช้เส้นทางถนนเส้นนี้อย่างปลอดภัย เรื่องต่อมาครับท่านประธานในเขตอำเภอพระพุทธบาทมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กหลายแห่งแต่ไม่ได้รับการดูแลจนไม่สามารถเก็บน้ำได้เช่นอ่างเก็บน้ำหมู่ที่7ตำบลพุคำจานของกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กักเก็บน้ำไม่ได้มานานแม้เพิ่งผ่านฤดูฝนมาก็ตามจนกลายเป็นพื้นที่ป่ารกเป็นที่น่าเสียดายที่จะเกิดประโยชน์ต่อชาวตำบลพุคำจาน จึงขอให้กรมพัฒนาที่ดินได้โปรดเข้ามาช่วยดูแลกันบ้างอีกสถานที่หนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำซับสแกเครือหมู่ที่1ตำบลทางเกษมที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เหมือนอย่างอดีตเช่นกันจึงขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงออกสำรวจแก้ไขอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในเขตพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีให้สามารถใช้กักเก็บน้ำเพื่อประโยชน์ใช้สอยแก่ประชาชนในส่วนรวมต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ